สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับพาพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับมาอยู่ที่คอกพี่อนันต์นะครับผมอนันต์ฟาร์มง่วงงามเมืองขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ EP นี้ก็มีสาวน้อยสวยๆนะครับเกรดแม่บอกแม่พันธุ์ไผงบประมาณบ่หลายแต่อยากได้งัวหลายโตนะครับผมไปตั้งคอกไปเริ่มตั้งฟาร์มใหม่หรือว่าอยากจะลองเลี้ยงเบิ่งครับพี่น้องจักโต2โตนะครับ EP นี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องด้ามหางัวโต2โตในงบประมาณบ่หลายรับรองได้ของดีพันธุกรรมดีจังโตอยู่ในคลิปนี้แหละครับพี่น้องมีทั้งหมดมือนี้นะครับสาวน้อยรุ่นอายุกะประมาณหลักขวบหนึ่งนะครับประมาณขวบหนึ่งหรือขวบต้นๆครับพี่น้องเดี๋ยวทักทายกับพี่นั่นเพิ่นจังน้อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานะครับมื้อนี้มีทั้งหมดจักโตครับพี่อนันต์
มีห้าตัวครับผม
มีหาสาวน้อยเนาะครับเนาะ
แม่นครับมีหาสาวหน่อยครับผม
หาสาวน้อยนะครับพันธุกรรมพออะไรนะครับอยู่นี่
มีวิโก้แล้วก็68ครับแล้วก็31ครับแล้วก็พี่แซด130ครับผม
เอานะครับผมสวยๆจังตัวที่2นี่ก็ถือว่าแดงดีเลี่ยมตัวดีนะครับสำหรับ FC ทางบ้านไก่เลื่อนเคียงหรือผ่านมาทางขอนแก่นกำลังหางัวไปเลี้ยงแวะเบิ่งงัวอยู่ขอนแก่นก่อนเดินทางต่อกันเลยนะครับพี่น้องเพื่อได้งัวกลับบ้านไปเลี้ยงเอามื้อนี้ฝากเบอร์โทรไว้ให้ FC จังหน่อยนะครับผม
เบอร์โทรกับ0615389990ครับผมแล้วก็ที่ตั้งกับบ้านทรงเปือยตำบลเมืองเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะ
เป็น ID Line ครับ ID Line กับ0615389990ครับผม
ครับผมเอานะครับสนใจก็มาชมได้เฟซบุ๊กก็ติดตามได้เฟซบุ๊กไหนก็ครับผม
อันนั้นฟาร์มครับผมแต่ว่ากดเพื่อนบ่ได้มันเต็มแล้วครับติดตามไปครับผม
เพื่อนเต็มกดติดตามไว้ซื้อก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับผมแม่นครับผม
นะครับตอนนี้เพื่อนเต็มแล้วเพื่อนว่ากดติดตามไว้ครับพี่น้องหรือ add ไลน์มาพูดมาคุยกันก็ได้เดี๋ยวมาเพิ่งแม่แรกก่อนนะครับผมตัวนี้สาวน้อย นะครับเชื่องๆเลยครับพี่น้องลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ลูกสาววิโก้ครับวิโก้2 ล้านครับ
ลูกสาววีโก้2ล้านของโชคเนรมิตฟาร์มตีเบอร์เรียบร้อยเป็น F1 นะครับแบรนด์ของพี่อนันต์เองด้วยครับพี่น้อง KOA เนาะครับเนาะ
ครับผม
KAO
ครับผม
นะครับอันนี้เบอร์62นะครับตัวที่แรกครับพี่น้องลูกสาววีโก้2ล้านตอนนี้อายุประมาณจักเดือนครับ
8 เดือนครับผม
อายุประมาณ8เดือนนะครับอายุประมาณ8เดือน นะครับสวยๆเชื่องๆเลยครับพี่น้องนะครับนี่ครับ อกใหญ่ไหล่กว้างนะครับชีดดี เลี่ยมโตขอขาดีครับพี่น้องนะครับแม่นี่ เอานะครับราคาเปิดไว้แล้วนะครับแม่แรก
32,500ครับผม
32,500 รถทรงมีให้พี่ให้น้องเขาอยู่เนาะ
แม่นครับภาคอีสานส่งฟรีครับผม
ภาคอีสานส่งให้ฟรีนะครับพี่น้อง เอารถทรงกับมีครับพี่น้องใครสนใจสาวหน่อยลูกสาววิโก้2ล้านของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับพันธุกรรมดีๆแม่เพิ่นกะสูงอยู่ร้อยเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
แม่เพิ่นสูง150ปุ่นครับ
150ครับพี่น้อง30,000กับอีก
32,500ครับ
32,500 บาทครับพี่น้องสาวหน่อยโตแรกนะครับเอาก็ถือว่าพันธุกรรมดีๆแบบนี้เลี่ยมโตดีเดี๋ยวเบิ้ง นะครับหางนะครับจักหน่อยครับพี่น้องเบิ้งถ่ายเบิ้งหางแต่นี้ไม่ยังมองเนาะ
บ่มีครับผม
ต่อไปเบิ้งตัวที่2ครับพี่น้อง ขยับเม็ดสีขึ้นมาอีกครับเข้มๆเลยครับพี่น้อง เส้นหลังตรงดีพี่น้องเบิ้งนะครับตัวนี้สาวหน่อยอายุจักเดือนครับ
8 เดือนด้วยกันครับผม
8 เดือนตัวนี้ลูกสาวของพ่อ
KF31 ครับ
นะครับบัมโบ KF31 ครับพี่น้องเบิ้งเป็นลูกผสมบรามันหูสันเบิ้งหนังครับพี่น้อง นี่ครับขนงามสลวยนะครับเลี่ยมตัวดี ชีดกระชับครับเบิ้งเม็ดสีเก็บเนียนเลยลูกสาว KF31 8 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับผม
F1 ตีเบอร์เรียบร้อยตัวนี้เบอร์61เปิดไว้หลายไปนะครับผม
35,000ครับ
35,000ส่วนสูงเฉลี่ยนะครับเอา
135นะครับ
135ด้วยครับตัวนี้ก็135ตัวนี้ก็30บวกขึ้นกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้35บวกตัวนี้30บวกงวด8 เดือนครับพี่น้องก็ถือว่าส่วนสูงมาดีเรียมตัวดีเบื้องข้างท้ายเพิ่นจักน้อยครับพี่น้อง เอา นะครับสวยยกคู่ครับพี่น้องเอาคู่กันกับราคามีพิเศษเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอานะครับราคาอีกรอบนึงนะครับ
35,000ครับ
35,000ครับพี่น้องเอาตัวที่2 35,000ลูก31เอาต่อไปไพ่มักสไตล์ติดกระทบจักน้อยเฟรมใหญ่ๆเมียนี่มีผมว่า100เกือบ140เนาะ
145ครับ
145เนาะ
ครับผม
145อายุกี่เดือนนะครับตัวนี้
14 เดือนครับผม
14 เดือนครับพี่น้องเป็นแม่สาวอายุ14 เดือน ติดกระทบนิดนึงพี่น้องเบิ้งครับใบหู ก็จะเสมอปากพอดีนะครับเฟรมใหญ่145ลูกสาวของพ่อ
KF68 ครับ
KF68 เบอร์63เด้อพี่น้องนะครับว่าเป็นตัวนี้เบอร์63ลูกสาว KF68 ครับพี่น้องสวยๆเลย นะครับ ถือว่าเลี่ยมตัวดีตัวนี้แม่เพิ่นเพราะว่าพี่หลาย155 160 คนละพี่น้อง
แม่นครับ 160ครับ
เอานี่ครับใบหลอดครบเด้อครับพี่น้องกลุ่มนี้คือ
รอจดครับ
เอกสารต่างๆที่ส่งจดนะครับรอจดกับประมาณ45มื้อเนาะพี่เนาะ
แม่นครับผม
ประมาณ45มื้อได้ใบเพดิกรีผู้ใดงวดไปแล้วกับใบเพดิกรีเราส่งตามไปครับพี่น้องนะครับตัวนี้ F1 เปิดไว้ที่อะไรนะครับ
35,000ครับ
35,000ครับพี่น้องปักฟิล์มสไตล์ติดกระทบจักหน่อย แต่ว่าได้เรื่องของโครงสร้างได้เรื่องของนะครับความใหญ่ความยาวอันนี้ก็คือปรับใส่บามันนะครับลูกเพิ่นในรุ่นต่อไปก็จะได้เรื่องเนื้อขึ้นมาเพิ่มอีกเนาะโครงสร้างจากแม่มาแล้วครับพี่น้องผัวหางลามลึกดีขอขาหลังดีครับพี่น้อง
แม่นครับผม
เบื้องไทย เลี่ยมตัวหนาเขา นี่ครับชัดเจน นะครับสวยๆเลย ลูกสาว 68 นะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเบอร์ 63 เป็นแบรนด์ของพี่นั่นเองนะครับ F1 เอาต่อไปตัวที่4นะครับตัวนี้ลูกสาวของพ่อ
PZ130 ครับผม
PZ130 พี่น้องนะครับ ผมเชื่อให้เอาคูนะครับคูนี่ถือว่าเป็นงัวเฟรมซ้ำๆกันเลย
อายุ14เดือนซ้ำกันครับผม
14 เดือนซ้ำกันส่วนสูงซ้ำๆกันครับพี่น้อง นะครับตัวแรกนั่นลูกสาว68ตัว2นี่ลูกสาว
PZ130 ครับ
PZ130 ปีศาจแดงครับพี่น้องนะครับ เอานะครับราคาตัวที่4นี่เท่าไหร่ก็ครับ
ตัวที่4นี่ 37,500 ครับ
37,500ครับพี่น้อง เอาขั้นเอาคูไปผมว่าได้งัวเฟรมใหญ่ครับพี่น้องเบิ้งนะครับคูนี่ เอาคู่กันเลยแต่ผมว่าดีสำหรับผู้อยากตั้งฟาร์มใหม่ให้เราไปอยู่คู่กันเบิ้งครับเป็นงัวที่ นะครับเรื่องโครงสร้างดีนะครับตัวที่2นี่ได้เม็ดสีของปีศาจแดงเนาะ
ครับผม
เม็ดสีของปีศาจแดงครับพี่น้องนะครับเอาขยกคู่ขอเป็นราคาพิเศษเลยนะครับเนาะ
ได้ครับผมได้ครับได้
เอายกคู่นี่ขอเป็นราคาพิเศษได้ครับพี่น้องภาคอีสานส่งฟรี นะครับผมให้เบิ้งหางของปีศาจแดงครับพี่น้อง
เป็นพั่วเลยครับตัวนี้
<laughs> นี่ครับ เบิ้งหัวหางลามลึกดี นะครับ คอขาหลังนะครับเบิ้งครับคอใหญ่ดีเก็บเนียนเลี่ยมโตดีครับพี่น้อง เอานะครับสนใจก็จับคู่มาได้จะเอาคู่แรก ลูกของ31กับลูกวีโก้หรือจะเอาคู่นี่นะครับลูกของ
68ครับ
68บวกปีศาจแดงนะครับเอาตัวสุดท้ายครับตัวนี้ โอ้ยาวปานรถไฟพี่น้องสาวตัวนี้อายุจักเดือนครับ
ตัวนี้14เดือนด้วยกันครับผม
14 เดือนเฮ็ดเขาให้เรียบร้อย นะครับส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
145ครับ
145อายุ14 เดือนลูกสาวพอได้ก็ครับ
ตัวนี้ลูกสาว KF72 ครับไอ้สีบดูครับ
KF72 ไอ้สีประดูครับพี่น้องของ ของวิไลฟาร์มนะครับผมไอ้สีประดูแบรนด์ KF ครับพี่น้อง เอาเปิดไว้ไลน์ไหมครับพี่นั่น
37,500ครับ
37,500 บาทครับพี่น้อง นะครับเบิ้งทางถ่ายเป็นจักน้อยนะครับเลี่ยมโตดี นะครับเป็นงัว ส่วนสูงมากดีนะพี่น้องในอายุช่วง14 15นี่ขึ้น145นี่ก็ถือว่าในเกรดลูกผสมบรามันนี่ก็ถือว่ามาดีพี่น้องผมให้เบิ้งชีดล่างดี นะครับอกใหญ่ไหล่กว้าง ตัวนี้ก็เป็นลูกผสมบรามันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ลูกผสมบรามันเบิ้งครับลูกผสมมาสังเกตเบิ้งหูสั่นนะครับขัดติดกระทบจักหน่อยเบิ้งแม่นี่พี่น้องกับเบิ้งไว้เป็นความรู้จักหน่อยนะครับว่า
หูสั่นครับ
นะครับแต่ว่าได้เรื่องของโครงสร้างในเรื่องของเฟรมด้วยครับพี่น้อง ครับสนใจก็ทักทายมาได้หรือยกสามสาวไปเลยก็ได้ครับพี่น้องราคาพอๆกันเนาะ
ครับผม
ไล่เรียกกันนะครับตัวนี้ 30,000 35,000ตัวนั้น37,000เนาะ
35,000 ครับ ครับผม
ตัวสุดท้าย
37,500กันครับ
37,500ครับพี่น้องนะครับสนใจก็ทักทายนะครับพี่อนันต์มาได้นะครับผมหรืออยู่ทางขอนแก่นไผผ่านไปผ่านมาหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงมีเวลาก็ผ่านมาธุระนะครับแวะมาเบิ่งงัวมาเอางัวไปเลี้ยงก่อนก็ได้ครับพี่น้องขอกพี่อนันต์ฟาร์มอยู่บายพาสติดตัวเมืองนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ไปไกลหรอกนะครับผมนะครับอยู่บายพาสรอบนอก เมืองขอนแก่นนี่ล่ะพี่น้องนะครับ ก็อยู่โซนระหว่างแยกออกไปกาฬสินธุ์กับแยกไปอุดรเนาะ
แม่นครับผม
กึ่งกลางพอดี ติดบายพาสครับพี่น้อง ที่ตั้งฟาร์มบ้านไหนก็ครับ
บ้านสมเปือย ตำบลบึงเนียม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับ
0615389990 ครับผม
ครับผม เอา ช่องทางนี้แอดไลน์ ไอดีไลน์เบอร์นี้ป่ะครับ
ไอดีไลน์กับ 0615389990 ครับผม
ครับผม เอานะครับ ไผอยากแอดเฟซบุ๊ก ตอนนี้สมาชิกเต็ม แต่ว่ากดติดตามเพิ่นไว้ได้เด้อครับพี่น้อง อนันต์ฟาร์มนะครับผม ชื่อเฟซว่าอนันต์ฟาร์มงัวงามเนาะ
อนันต์ฟาร์มครับผม
อนันต์ฟาร์มครับผมสำหรับผู้สนใจก็ทักทายไป
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ สำหรับไผมักสาวน้อยบ่ผิดหวังแน่นอน มื้อนี้มีห้าสาวให้เลือกนะครับ พี่น้องว่างบประมาณบ่หลาย ถือเงินมาเผลอๆเงินแสนเนี่ยครับผม บวกอีกนิดหน่อยก็ได้สามโตพุ่นละพี่น้องนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณพี่อนันต์ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านครับพี่น้องนะครับ ของดีงัวงามทางขอนแก่นฝากไว้นะครับ อนันต์ฟาร์มวัวงามเมืองขอนแก่นนะครับ จากลาพี่น้ำนี่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ